ส่วนใครนะคะอยากจะมองหาสารอาหารในเรื่องของการฟื้นไต ดูแลเรื่องน้ำตาล ไตเสริมภูมินะคะ รินแนะนำโมซุกุที่รวมสารอาหารสำคัญนะคะ 3 สารอาหาร ฟูคอยแดนจากโอกินาวา แอสตาแซนทีน และวิตามิน D3 ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยโรคไตนะคะ สามารถทานได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ แคปซูลชื่อว่านวัตกรรมลิแคปแคปซูลนะคะ ไม่มีสารกันเสียเปลือกบางแล้วก็ป้องกันสารด้านในนะคะ ในการถูกออกซิไดซ์พร้อมที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะคะ ใช้งานง่ายแบบทันทีเลย ดังนั้นถ้าใครที่เป็นไตระยะ 2 3A นะคะ เช้า 1 เย็น 1 แต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ระยะ 4 หรือระยะ 5 แล้วนะคะ อาจจะแนะนำให้ทานเป็นเช้า 2 เย็น 2 และถ้าใครมีอาการหัวใจร่วมด้วยนะคะ รินแนะนำตัวนี้เสริมด้วยอีกทีนึงก็ดีนะคะ เรื่องของระบบหลอดเลือดหัวใจความดันนะคะ ใครที่เคยบายพาสบอลลูนมาแล้วเหนื่อยง่ายหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ สามารถปรึกษาเพิ่มเติมกับรินได้โดยตรงเลยค่ะ